แล้วก็เอาคลิปเสียงเขาลงข่อยจังสิเชื่อ
จ้าจังสิเชื่อ เจ้าจังสิเชื่อบ่
แม่น
แม่นซั่นล่ะมันเป็นการ
ข่อยอยากให้รับผิดชอบเราเอาลงนี่นะ
เอาเจ้าล่ะบ่พอใจขนาด
ละ เอาไปที่พอใจเนาะมันเสียหายได้
เออ
ลูกหลานมาอยู่น้ำข่อยช่องสามปีนี่บ่เคยมีปัญหามาอยู่ข่อยก็หักกับแพง แต่ว่าว่าไปใช้กับบ่ได้ไป
ฟังเว้านี่เว้าง่ายๆเจ้าขอความจริงเท่านั้นเนาะ
แม่นขอความจริง
เพราะว่าอีกอย่างนี่เว้าง่ายๆนะความจริงนี่มันเป็นสิ่งบ่ตายถ้าความจริงก็คือความจริง
แม่น แม่น
แม่นบ่
แล้วคือว่าว่าอื้อคันบ่เป็นคือเขาเว้าเจ้าบ่ต้องย้านข่อยก็บ่ได้ย้านข่อยต้องการความจริงข่อยบ่ได้ย้านใด
โอ
ข่อยก็อยู่ขอ้งข่อยดีๆ นี่นะเป็นหยังคือว่าครอบครัวเฮือนชานข่อยก็อยู่มาว่าซี่กินมาซี่คือมาเป็นเลือดร้อนนำหั้นนะข่อยไป
อื
หรือว่านางแดงน่ะไปก่อความวุ่นวายให้บ่หรือว่าข่อยนี่สร้างความวุ่นวายให้บ่คือว่าคิดยากนำหั้นนะ
ม เจ้า เจ้าล่ะยังงงอยู่เดี๋ยวนี้บ่ทันรู้ว่าไผเป็นผู้โทรไป
แม่น บ่ต้องฮู้
คันเจ้า
หากบอกบอกคักได้ว่าบ้านโคกแรงเฮือนใกล้นี่
คันเจ้ารู้ว่าไผนี่ล่าสุดอยู่เฮือนน้องแดงพี่น้องอยู่เฮือนไอ้จัวตอนนี้ก็ได้ฟ้าแต่ลมอีกแล้วเนาะมาฮอดพี่เมื่อใดลมคู่มือเป็นอะไรอันนี้ลูกชายว่ารอดเท่แท้นี่ฮะเอาแล้วค่อยละว่าผู้ชายเฮ้ยจังแล้วจะนะหยอกเพิ่นซื้อบ่โอ้อืมๆฮะสบายดีเด้อ เป็นจั่งใดก่อนคือเห็นในคลิปตู้สิดว่าอันมีคนไทบ้านคนเฮือนใกล้นี่โทรหาตู้สิดแม่นอีหลีบ่
แม่นหั้นนะข้อยก็เบิ่งคลิป
มีอีหลีบ่คนนะ
คนน่ะมีนะ <laughs> คนเปิดบ้านโคกแรงน่ะมันมี
พวกอันโทรหั้นใด
แม่น
แสดงว่าเรื่องจริงของเรานี่เนาะ
จักจริงบ่จริงข้อยก็บ่ฮู้ข้อยขออันข้อยขออันนั้นเบอร์เขาข้อยให้เราส่งเบอร์ให้แล้วก็ขอให้คลิปเสียงเขาลงให้เราบ่เอาลง
ขอขอไผ
ขอบาตุชิต
โอ้เจ้าขอเบอร์ผู้ที่ติดต่อไปหาเพิ่นนะ
เราเป็นคนเอาลง แม่นคันมีปัญหาหยังของใจหยังคือบ่คือบ่ย่างมาหาข้อยหั้นนะคันว่าเฮือนใกล้
อ๋อ
แล้วก็บ้านเดียวบ้านโคกแรงหั้นนะ
อืม
คันว่า เออบ่ดีมกจับใจแหละน้องแดงนี่ถูกบังคับ แบบเจ้าเว้า ลงไปนะเจ้าโทรหาบ่าวชิดนะ
อาๆๆ
คือบ่บ่ของใจแล้วคือบ่ย่างมาข่อยว่า แล้วก็คือบ่ให้เบอร์มาหั่นนะบ่าวตุชิดน่ะคือบ่ให้เบอร์มาหาข่อย
และ ตอนนี้น่ะเจ้าได้รู้แล้วบ่ว่าเป็นไผ
แต่ข่อยยังบ่ฮู้คักข่อยก็บ่
คนในรอบข้าง
เออสบายดีเด้อ
แน่ใจเราเราผู้ เราผู้เอาลงเราก็บ่แน่ใจเราอะบ่เข้าไผออกไผหักเราเลยเอาลงไปแล้ว
บ่บ่ฮู้คน
บ่ฮู้คน เขาบ่อยากเปิดเผยเขาว่า
อ๋อ
เขาย่านบ่ปลอดภัยเขาว่า
แล้วเบอร์
หักหักเว้าข่อยไปแหละ
เบอร์ที่ติดต่อเด้เจ้าได้มาแล้วบ่ตอนน่ะ
บ่ได้เราบ่ให้ข่อยโทรหา
บ่ให้เลย
ข่อยว่าขอเบอร์เขาแน่
แล้วบาดแล้วเฮ็ดให้เจ้าน่ะเสียหายเนาะตอนน่ะ
แม่นเราเว้าไปลูกหลานมาอยู่นะว่าว่าข่อยข่มขู่เงินค้ำก็บ่เคยจับบ่เคยบาย ว่ามีแต่อยู่น้ำคอยเบิดว่าน้องแดงบ่เคยใช้เงินบัดค่อยบ่ค่อยบ่เคยเอาเงินหลานในบัดนี้
อันไผเป็นผู้เว้าได้ยินข้อความเสียงข้างแน่บ่
เขาเข้าโทรหานั่นแหละบ่บ่ได้ยินขอความเสียง
ได้ยินแต่อัน
ได้ยินแต่ดูชิดเอาลง
โอ้
แม่น
อาๆๆๆ
แล้วค่อยค่อยว่า คันมันแม่นเรื่องจริง คันตู้ชิดบ่แต่งเรื่องขึ้นมาก็เอาเบอร์ให้ค่อย เอาค่อยก็อยากถาม
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ในความรู้สึกในการสงสัยของเจ้าเจ้าคิดว่าจั่งใดซะ
เอาก็คิดว่าเขาหาเรื่องค่อยแหละ
คิดว่าอัน
เขาใส่ไล่ คิดว่ามันบ่แม่นเรื่องจริง
โอ้คิดว่าอัน
ค่อยคิด
YouTube นี่สร้างเรื่องขึ้นมาซื่อๆ
แม่นแม่นคันบ่สร้างเรื่องแล้วเอาเบอร์ให้คอย แล้วก็เอาคลิปเสียงเขาลงคอยจังสิเชื่อ
เจ้าจั่งสิเชื่อ เจ้าจั่งสิเชื่อบ่
แม่น
แม่นซั้นล่ะมันเป็นการ
คอยอยากให้หาผิดชอบเราเอาลงนี่นะ
โอ้เจ้าล่ะบ่พอใจขนาด
ละ เอาไปที่พอใจเนาะมันเสียหายได้
เออ
ลูกหลานมาอยู่น้ำข่อยช่องสามปีนี่บ่เคยมีปัญหามาอยู่ข่อยก็หักกระแพง แต่ว่าว่าไปใช้กับบ่ได้ไป
ฟังเว้านี่เว้าง่ายๆเจ้าขอความจริงเท่านั้นเนาะ
แม่นขอความจริง
เพราะว่าอีกอย่างนี่เว้าง่ายๆความจริงนี่มันเป็นสิ่งบ่ตายถ้าความจริงก็คือความจริง
แม่น แม่น
แม่นบ่
แล้วคือว่าว่าอื้อคันบ่เป็นคือเขาเว้าเจ้าบ่ต้องย้านข่อยก็บ่ได้ย้านข่อยต้องการความจริงข่อยบ่ได้ย้านใด
โอ
ข่อยก็อยู่ขอ้งข่อยดีๆ นี่นะเป็นหยังคือว่าครอบครัวเฮือนชานข่อยก็อยู่มาว่าซี่กินมาซี่คือมาเป็นเลือดร้อนนำหั้นนะข่อยไป
อื
หรือว่านางแดงน่ะไปก่อความวุ่นวายให้บ่หรือว่าข่อยนี่สร้างความวุ่นวายให้บ่คือว่าคิดยากนำหั้นนะ
ม เจ้า เจ้าล่ะยังงงอยู่เดี๋ยวนี้บ่ทันรู้ว่าไผเป็นผู้โทรไป
แม่น บ่ต้องฮู้
คันเจ้า
หากบอกบอกคักได้ว่าบ้านโคกแรงเฮือนใกล้นี่
คันเจ้ารู้ว่าไผนี่เจ้าสินำมาเว้าโลดบ่
ข่อยก็นำแล้วข่อยหาเฒ่าแก่เว้าข่อยขึ้นเฮือนพ่อบ้านโลด
เนี่ยเฮือนแถวๆนี้ก็เฮือนชองแคมหลังหนึงเนาะ
ของ
อันนี้ก็เจ้าต้องหนักแน่นเด้อเอื้อยเด้อเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ผู้รอบข้างนี่ระแวงแล้วก็สิผิดกันเองถ้าบ่ได้เว้าอีหลีหั้นนะ
แม่น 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 เจ้าเป็นเจ้ายั่วแย่ก็แม่นได้นี่
บางที
ผู้เอาลงน่ะยั่วแย่
บ่แม่นคนโคกแล้งก็มีเทื่ออยู่เขตไกลโทรหาลาวแล้วตั๋วว่าเป็นอยู่โคกแล้งก็มีเดะ
อันนั้นแหละคอยจังว่าจะขอเบอร์นั่นขอความ
เจ้าล่ะต้อง
ต้อง
จริงขอให้เอาลง
ถามกะคักเนาะ
แม่นอันนี้ก็
แม่น
ถามกะคัก
เพื่อความอันอยู่เป็นสุขเจ้าหั้นแหละ
แต่ ถึงแม่นอยู่ใช้เป็นไผก็ตาม เจ้าเว้าว่าสินะ
มีมีมีคลิปมีคลิปบ่เพิ่นเว้าน่ะเพิ่นว่ามีคลิปอยู่บ่
คอยก็ต้องเอาเรื่องเจ้าอยู่เลย มี มีแต่คลิปเราเอาลงให้แล้วตัวคอยเบิ่งเอ้ยน้องคอยก็เบิ่ง
บ่แล้วคลิปโดนหลักฐานนำเพิ่นหั้นนะ
นั่นแล้วคอยคออยู่เดียวนี่มาเช้านี่คอยก็โทรหาเราคอยขอหลักฐานเสียงเราแล้วก็คอยขอเบอร์เราที่โทรหาหัน
ข้อยละ ข้อยละบ่อยากให้ผิดกันจักคนทางอันตุชิตบางทีเพิ่นก็บ่รู้ว่าเป็นคนอยู่ไสเขาตั๋วว่าอยู่โคกแล้งบางทีก็อาจเป็นไปได้
แม่นก็ แม่น
อาจเป็น
หั้นนะ
แต่แต่
ทางอื่นเนาะ
แม่น
เราก็ได้ยินเสียงมันก็แรงคักแน่ เสียงก็คือเราอะ
โอ้
เสียงก็คือ แล้วเขาก็ยืนยันว่าเป็นคนโคกแรงแล้วว่าอยากพูดข้อมูลหยังให้ถามเรา เราอยู่ใกล้
ให้
ประวัติในเฮือนนี่นะชั่วหรือดีเราอะ
ผู้โท ผู้โทรหาอันอ้ายตุชิตน่ะเนาะ
แม่นอยากให้ช่อยน้องแดงนะเมื่ออยู่พูดย่านน้องแดงนี่ถือหลอกบ่คอยตัวต้มกินเงินกินคำว่าว่ารถกะบ่เคยให้ขึ้นน้องแดงนี่บ่เคยชิดซ้อนให้แล้วว่า
อ๋อ โอ้
น้องแดงครับบ่เป็นสิให้ขึ้นเป็นจังไดสิให้เฮ็ดจังไดว่าไปใช้ก็บ่บ่เคยปะให้ไปผู้เดียวจักเทื่อมีแต่ไปนำรถเนาะ
โอ้ย
คนพี่บ้าคนหนึ่งเว้าง่ายๆเนาะเว้าตรงๆโลดไผสิกล้าปล่อย
ของ โดย
อืม
คืออยากเมื่อบ้านก็จะให้ค่อยปะลานเมื่อผู้เดียวข้อยก็บ่กล้าปะข้อยเป็นห่วง
โดย
เราฮอดเมื่อบ่ถูกใช่นะให้เมื่อผู้เดียว
มันบ่ บ่ถึกบ่จักทางเมื่อบ้านซ้ำ
เนาะ ให้เมื่อว่าหนูย่างนี่ยันบ่ถูกดอกเขาว่า
เรื่องนี้นี่นั่นใดก็เจ้าอยากให้ออกมาชี้แจงให้กระจ่างเนาะ
แม่นคันมันมีความจริงแล้วออกมาเว้าของใจหยังก็มาถามข้อยโลด
ถ้าผู้ที่เว้านั่นอยู่โคกแรงอหลีเจ้าก็อยากฮู้อหลี
บ่ต้องเว้า แม่น
ถ้าอยู่ไสก็อยากฮู้นะเนาะ
อยากรู้นะอยู่ไสก็ได้
โอ้ค่อยค่อยการันตีได้เลยยันตุซิดนี่ก็โดนต้มคือกัน
แม่น
บ่แม่นคนโคกแรงนะ
ก็บ่บ่ติลาวเนาะบ่แม่นเราก็บ่รู้เรื่องหยังเขาโทรไปเราก็เอาลง
บ่ตีแล้วอันทางตีนะ เพราะว่าบางเทื่อบางทีเราก็บ่ฮู้ก็เป็นไปได้ได้
บ่
เข้าตัวเราเด้
บ่คันเราบ่รู้เราก็ส่งเบอร์มาให้ข้อย แล้วก็เอาคลิปเสียงเขาลง
ผู้ผู้เขา ผู้เขาโทรมาเนาะ
แม่นเจ้าก็เอาคลิปเสียงเขาลง
แล้วชีวิตบางไว้ไปช่างนอก
ก็ ชีวิตบังไว้เฮ็ดหยังบัดข่อยผัดยังเปิดเผยฉัดเขาเว้าให้ข่อยเอาคือคือกล้าเว้าข่อยลง
เอ่อ
บัดของเขาผัดปิดบังเอา
ความจริงเนาะ
อันนั้นแหละ
ต้องต้องให้เปิดเบิดทั้งสองเอ่อทางแล้วเนาะ
แม่นเปิดใช้กันเบิ่ง
บางคนที่โทรไปเพิ่นว่าปิดไว้ปิดกันไว้บ่ออกชื่อ
เขาคือสิฮู้ดีถ้าจะเรื่องครอบครัวเจ้าสมมุติว่าหรือเขาคิดเดาเอาล่ะเบิ่งในคลิปแล้วมาเดาไปทิศไปต่อกันแล้วเว้าออกมาบ่
แม่นอันนั้นแหละ จั่งใดก็ยังบ่รู้
แบบอย่างแกค่าย FC คอมเมนต์นี่เนาะ
แม่นจังนั้นค่าย
มันหลาย
FC คอมเมนต์และเดาเอาหั้นนะว่าผู้นั้นน่ะเป็นแบบนั้นแบบนี้นะแล้วเว้าออกมา
จักจั่งใดก็ยังบ่รู้แต่ว่าคันรู้ข้อยก็อยากถามคือกัน
ว่าไปเฮ็ดหยังให้เจ้าบ่พอใจแท้เนาะ
แม่นแม่นแล้วเจ้าต้องการหยัง
แล้วว่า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 โทรไปหาต้นดินแล้วทิพข้าวทิพน้ำก็บ่ได้เฮ็ด
เออบ่เฮ็ดได้ลูกเคยรวยแล้ว
ใช้เงินน้ำนองเคยอยู่
กินเงินลูกน้องเคย กินเงินหลานเคยติดข้าวติดน้ำก็บ่เฮ็ด
ยังก็บ่ได้เฮ็ด
อืมเว้าเบิด
คอยบ่ได้เฮ็ดทิพข้าวก็คอยไปเฮ็ดเวียกแนวอื่น
เอ่อ
บ่เฮ็ดได้ได้ข้อยหาก็ขายมื้อซื้อเมื่อวาน
อ๋อเฮาก็ เฮ็ดนาเด้จ้ะช่องบ่อนจำบ่อนเฮ็ดนากะนาแซงจนบ่ได้อยู่
อ้าว
เอาค่อย อันนี้ค่อยก็สิเว้าจากใจค่อยค่อยก็บ่แม่นว่าเข้าข้างพุ่นพร้อมพี่ ในใจก็อยากให้กระจ่างแจ้งแหล้วข้อยก็อยากรู้คือกัน
แม่นแม่น
เพราะว่าเรื่องแบบนี้เออ
อยากจักเนาะ
เพราะว่าเรื่องแบบนี้น่ะ มันเป็นการใช้ร้ายกันโดยเจตนาเด้นี่
ไผก็อยากรู้
แม่นข้อยย้านผู้เอาลงคลิปนี่ก็โดนตัวคือกันหั้นนะเดี๋ยวนี้บ่แม่นแนวอื่นดอก
ข้อยผู้เสีย
เออ
เนาะ
คันคันว่าเดินเจ้าตัวเจ้าหลอก เจ้าก็เอาลง
<laughs> เดี๋ยวไอ้
อ้าวเขาโทษแท้บ่
อืม
ก็มีแต่ว่าแบบนี้คำว่าอัน
เอาคลิปเสียงลง เอาเบอร์ให้คอย
เราโทร หาตู้ชิดอีกว่านี้ก็คำปูนั่นอยากอันนั้นอะดีก็ต้องเว้าให้ฟังเลยสิ
อ่า
เว้ามี
แม่นเปิด
แล้วคอยสิว่า
จักแล้วบางเทื่อ
เลย
อ่ามีคลิปเสียงเลย
บางที ทางทีมงานเรากับบางตุชิตนี่เพิ่นอาจสิคิดบ่ทันแล้วบ่ได้บันทึกเสียงผู้นั้นไว้ก็มีได้
บ่แล้วว่าว่าเสียงเสียงน่ะบันทึกไว้แล้วได้
บ่แล้วว่าว่า แล้วว่าว่าเจ้าบ่ทอค่อยดอกเราอะค่อยแห้งเรียบร้อยเราอะ
เอ อ
ตอนแต่บ่ได้เอาลงอยู่ชื่อเราอะเสียงน่ะแล้วมีแหละ
แต่บ่เอาลงเราอะ เรานัดค่อยตอนบ่ายเราว่าสิ
อืม
ถ้ามีก็อยากให้เราลงมาแล้วแหละ
เอาลง
อ๋อตอนบ่ายเราสิลงคลิปให้ฟัง
แม่น
อื
เราว่าว่า
ม
การผิด
ตอนบ่ายมื้อนี้ข้อยโทรหาเราเช้านี้
การผิดกันนี่มันบ่แม่นเรื่องดีเนาะเห็นบ่เขมรกับไทยก็ยังตีกัน
แล้ว คอยอยู่ดีๆกับหมู่มาใส่ลาย
เออ
อันนี้แฮ่งคนเฮือนใกล้กัน
หลานนี่นั่นบ่เคยไปใช้
เออ
มีแต่คมแต่คู่แล้ววันแทนน้องแดงน่ะไปเบิดไปลิ้นชอกลิ้นชุยเราก็ไป ไปใช้ไปวุนไปชินก็ไป
กับหมู่มาสู่มาชวนน่ะเนาะแต่ว่าขับรถบ่เป็นซื่อ
ไปตลาดก็ไปแม่นคอยบ่เคยห้ามขับรถบ่เป็น
ไปแล้วก็ไปน้ำน้อง
ๆอืม
คันชีซ้อนให้แล้วก็บ่กล้าขับเราย้าน
คอยผู้ ผู้มาอยู่นี่ก็ไปน้ำน้องคอยนี่แหละนี่
อ๋อ
แต่ความจำเราก็บ่ดีหั่นนะเราคันชีซ้อน
ขี่รถใหญ่ไปน้ำเขา
อืม
คันรถไฟฟ้าน่ะเฮาขึ้นได้อยู่หลานว่า
บ่
คันรถนี่เฮาบ่กล้าขึ้น
บางคลิปบางอันก็ค่อยก็อยากอันเห็นใจไทเจ้าอยู่
แม่น
มันแบบว่าข้อมูลที่บ่รู้แท้จริงนี่เอาไปลงมันเสียหายไทเจ้าหั้นนะ
แม่นบัดบัดนี้แหละคันว่าบ่แม่นเรื่องจริงแล้วข้อยบ่ให้เอาลงอีกของข้อยน่ะหน้ากล้องหน้าปกข้อยบ่ให้เอาลงได้บ่ให้เอาลงมันเสียหายแล้วก็ให้จบกันเท่านี้คันว่าบ่แม่นเรื่องจริงหั้นนะถ้าแม่นเรื่องจริงแล้วก็เอาลงต่อไป
เนาะ
บ่ให้แล้วก็บ่ให้เอาข้อยไปเฮ็ดหยังจะหยังก็อย่าบ่ให้เกี่ยวกับตู้ข้อยนะสำหรับผู้สำหรับว่าผู้เอาลงคลิปตัวนี้น่ะนะ
ถ่ายน้องแดงก็
เลย
คันคือชูเจ้าก็บ่มีปัญหาหยังดอก
ถ่ายไป
มาถ่ายมาลิ้นได้
โดยโดย
บ่ได้บ่ได้กีดได้ขวางหยังดอกแต่ว่าเรื่องมันบ่แม่นเรื่องจริงแล้วบ่อยากให้เอาลงบ่อยากให้ประจานกันหั้นนะ
อืม ที่ซุมเฮาเข้ามานี่ก็บ่มีหยังดอกของแนวเห็นในคลิปว่า
แม่น
คล้ายๆว่าผู้โทรไปนะเขา
น้องแดงกับผัวเดือดกันเนาะแล้วก็มาเบิ่ง
เขาหาเรื่องใช่เฮาอีกได้ว่าเฮาเนี่ยกินเงินกินคำ
เออแม่น
ว่าว่าผัวน้องแดงในเบ้านั่นแม่นเบิดว่าแม่นความผัวน้องแดง
แม่นแม่นความเบิดว่ะ
เอาอาเนี่ยเอาอะกินยังฮู้จักว่าผู้ใดโทรเหมือนว่าคือฮู้จักดีแท้ว่าเฮาเอาเงินเขา
ในครอบครัวหั่นน่ะ
เอาแม่นแท้บ่อยากให้มันอยากให้
คือสิรู้จักแท้เนาะ
เอออยากให้ผัวนางแดงนั่นเอานาง
แบบว่าเราเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่คือสินั่น
ว่าว่า
แดงนั่นเมื่ออยู่บ้านดอนยางว่ะ
อยากได้ข้อมูลหยังเกี่ยวกับเฮือนหลังนี้น่ะมาถามข้อยนี่นะเพิ่นลงไปหั่นน่ะ
บ่อยากให้อยู่นี่อยู่นี่มัน
คือสิบ่เฮ็ดหยังล่ะค่ะแม่นเรื่องจริงผู้นั้นทาสแล้วจอบอย่างเดียวเนาะ
แม่ แม่นบ่บ่ได้เอาเวลาไปทำมาหากินหยังนะไม่แต่มาชอบมาจอบทุกข้อยนี่นะว่าข้อยนี่ข่มขู่ลูกหลานนะก็แม่นว่า
เออ
บ่เบิ่งสีหน้าน้องแดงคือบ่ได้ทุกข์ใจหยังคือเว้ายิ้มอยู่เนาะอ่านะ
เราก็อยู่ปกติของเราเนี่ย
อ่า
ข้อยนั่นเว้าตรงๆโลดคันมีผู้มาว่าเออลูกหลานคือว่าผัวเรานี่นะอยากได้เมื่ออยู่คนทุกข้อยบ่ก็บ่ได้ห่วงได้ให้มาแล่นใบเอาคันว่าเอ้ยน้องบอกว่าแล้วก็มาเอา
ถ้าว่ามั่นใจเจ้าของแท้เนาะ
เอ้าว่า
ว่า
แม่น
หันก็
ง่ายๆซะ
ข้อยบ่เคยว่าสิกีดกัน
คอยก็จะบอกเขาบ่อยากเขาบ่นี่เจ้าจะเอามาก็มาเอาเมื่อคือคอยเอามานั่นแหละว่ะ
เฮ็ดถูกต้องเพราะ
อ๋อ เจ้าก็บอกอยู่ไอ้น้องนะทางผู้เนาะ
บอกเบิดบอก
บอกมาเลย
เออ
ตอนที่ว่าเมื่ออยู่น้ำใจจอนนะเขา
ถ้าเราอยาก
ฮะ
จะจะโทรกันว่าเขาบ่อยากเขาอัน
ฮะ
ป้านี่น่ะจะคุยกัน
ก่อนที่เอามาก็ไปปรึกษาเบิดเอ้ยน้องน่ะบ่แม่นว่าข้อยไปมามาอยู่นำมาอยู่นำข้อยบ่ได้เว้า
เขาว่าเขาคอยว่าว่าเขาสิปล่อยว่าให้ยายจอนคอยสิปล่อย
คันเว้าเรื่องกินเงินกินคำนี่ทางเฮานี่บ่ฮู้นำดอกเรื่องนั้นน่ะความในของนายเจ้าน่ะแต่ว่า
กันเขาบ่อยากบ่ป้านี่มาว่าว่าน่ะคอยสิให้เมื่อ
เขาเขาเอาลง
อ่า
เขาเอาลง
ความจริงเป็นจั่งใดเราก็ยังบ่ฮู้นำอันนั้นน่ะแต่ว่า
เขาเว้า แม่น
ว่าง่ายๆว่าแบบมันเราเนี่ยไอ้ย่าเราเป็นคนที่เอาข้อมูลเรื่องเงินเรื่องหยังมานะ
อ่า
แม่นแหละแล้วเขาก็เว้านำ
เราเป็นคนส่งให้ YouTube YouTube เออ
เนาะผู้บ่ฮู้เขาก็เว้านำ
มันก็เลยอ่ากลายเป็นเรื่องใหญ่บาดนี้
โอ้
เงินนั่น ได้อยู่บ่ประมาทก็เลาพากให้เมียเราบัดนี้เงินลางเทื่อแม่นอยู่ทิศละล้านสองล้านนั่นทิศละล้านก็มีหักแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าหน้าแพ้ความอยู่ความกินไปตลาดตะลีแล้วก็ไป
คันว่าบ่อยากให้หมู่ใช้น้ำแท้ๆปลุกคอนโดให้โยล่ะเอาเงินมาให้เราใช้ผู้เดียวนะแม่เนาะจ้างคนใช้ให้
แม่นหั้นแหละ
คันเก่งหั้นนะ
บัดเมียบัดเฮ็ดหยังก็บ่เป็น กินข้าวก็ยังสิบ่เป็นเอาไปเอามาจนแต่งให้
ค่าน้ำค่าไฟเราก็บ่อยากให้เมียเราเสียนะ
บ่ให้เสียนะ
แต่ว่า
เอาบ่ให้เสียแล้วสิใช้ชีวิตไป
มันเปลืองเราจะ
คอยว่าคอยละบอกเราเดี๋ยวนี้ข้าเจ้าบ่อยากให้เมียเจ้าเสียเจ้าก็เข้าไฟให้เมียเจ้าเข้าน้ำให้เมียเจ้า
ได
เป็นชวนโตเนาะ
เป็นส่วนตัวคอยก็บอกอยู่
ปลุกคอนโดให้แล้วนะ
บัดแล้วระแวงว่าว่าเอาอากินเงินกินขำไว้ อยู่นำไผก็บ่ไว้ใจนะ
เพราะตอนนี้แบบน้ำมันยังก็ทั่วชุมเจ้าเนาะ
เออ
เออ
แม่น
น้ำไฟมีแต่จุ่มคอยเบิดนะ
น้ำไผมันยังของชุมลาวเบิดเด้
คันอยู่นำ
เออ
แต่ว่าอยู่พี่ก็
แล้ว แล้วว่าว่าเป็นหยังกับหมูใส่นำกินนำอะ
โยอยู่นำกันเนาะ
เมีย คอยว่ากันซื้อมานั่นพุ่นกะบ่ลีกินอยู่ในห้องพุ่นทุกคนก็บ่กินนำ
มันผัดตัวเองมันบ่อยากผิดกันกับหลานนี่แล้วอยู่นำกันเจ้าสิเฮ็ดได้บ่
แม่น นางแดงเราผัดบ่มักคน
เราเราเรามาอยู่นี่เนี่ยได้นั่งลมเล่นหัวกันแบบมันนั่นนี่อยู่บ่
อันนั้นมันเป็นเท่ากับยั่วให้พิษผิดกันกับหลานเด้อะน่ะเนาะ
ก็ได้นั่งลมยังหัวอยู่
ดิ้นนั่งโอ้ดิ้นนั่งหัวคือกันบางมื้อ
เออก็คือชูเจ้าไม้แหละมีหยังก็กินนำกัน
ซื้อเบียร์มาสู่กันกินละแก้วสองแก้ว
อื
ก็ได้นั่งลิ้นนั่ง
ม
เสื้อก็เราซื้อเสื้อก็ค่อยซื้อ
ลมอยู่ ผ้าข้าวผ้าน้ำก็มีแต่คอยนี่แหละแต่งให้เรากิน
เออ
เฮ็ดแล้วก็ป้อนขึ้น
ล้มกันธรรมดานี่แหละ
คนเฮามีหยังบ่กินนำกัน มันเป็นคนผิดกันล่ะได้น่ะมันอยู่นำกันบ่ได้ล่ะได้
แต่ แต่เราอะเราบ่อยากให้กินเราอยากให้เมียเราผู้เดียวเราคันกินนำเราว่าคอยนี่กินหัวโลดเมียเรา
แสดงว่าเราซื้ออาหารมาจัดงานเลี้ยงนี่บ่อยากให้เจ้ากินซ้ำเนาะอยากให้แต่นางแดงน่ะกิน
บ่ บ่อยากให้กิน
มันก็บ่แม่นการจัดงานได้แบบนั้นเนาะ
อาความเปรียบเทียบมันระดับนั้นพุ่นได้อยู่นะ
มันบอกเมียแล้วเขาชื่อก็ต้มขนมมันก็ว่าอยู่เทิงบนบนบนลงมัน
หลานผัดบ่เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้เฮาเฮ็ดก็ได้
ตอนมันเห็ดบ่ได้
เฮาอยู่นำสู่เจ้ามีหยังเฮาก็อยากกินนำกัน คือเจ้าซื้อสู่เฮากินนี่แล้ว หลานผัดว่า
เราช่วงเราอยู่นั่นเราชื่อก็ต้มขนมมันแล้วก็ขึ้นไว้เถิด
กินไว้เถิงแต่ข้อยก็บ่ได้ขอเรียกร้องว่าเออซื้อนั่นนี่มาขอกินแหน่ทันทีก็บ่ได้เคยวนวายเนาะความพอใจ เงินก็คือกันบ่เคยขอบ่เคยให้หลานขอว่าไปขอเงินนำผัวเด้อจั่งซี้บ่แล้วแต่ผัวเมียเขาลมกันได้บ่ได้ว่าสิไปกีดกันไปช่อไปหยังได้
แล้วนางก็ว่าหาเมียเราเนาะ
แล้วว่าว่าขัดขวางกีดกัน เรื่องของนันดาวน่ะบ่บ่เคยกีดกันได้
เออ
คันเราอยากได้เมียเรามาอยู่แล้วคือบ่โทรมาตรงๆ คือบ่ถามเออเอื้อยอ้ายเอ้ยหรือใดๆก็เว้าข้อยอยากได้นางแดงไปอยู่นำฉันที่เจ้าเห็นดีบ่บ่เคยเล่าเราบ่เคยเว้าเรามีแต่เว้าลงนั่น
เรามีแต่ว่าให้
ดอด
YouTube มานะ
ก็แต่อันนั้นนี่อ่าเรายังบ่ได้โทรมาลมบ่
บ่
แต่เกิดเรื่องมันยังบ่ได้โทรบ่
โทรมาก็ปิดทิ่มอยากล้มวันกันดีๆกัน
เออ
มีแต่เราว่าออก
แล้วบ่ล้ม
YouTube กับนางแดงถึกบังคับแล้ว อยู่บ่ได้แล้ว
แม่น
ทุกเป็นทุกข์แล้วเราอ่ะ
แม่นๆ
ถูกบังคับถูกกินหัว
ถึกบังคับ กินหัว
เบิ่นเราเว้าว่า เงินค้ำก็เอาไปหลอกไปเอาไปก็บ่มีความสุขดอกเราว่า
ขายให้ขายนากัน
ให้เขาชนะซะอีหยังหั้นนะประมาณนี้น่ะ
ญาติชุมก่อนนี่เอาว่าเงินเขาขายให้ขายนา มันเอาไปโลดมันบ่มีความเจริญดอกครัวบนก็ลงกินนะ เอาอะไรน้าก็บ่ทันได้ขายเรื่องบ่ทันได้นั่นก็เว้าไปก่อนเบิดแหละ
แม่น เด้ออันน้าน่ะข้อยสิเว้า ขายวังหันนั่นดูชิดเราก็เอาลงคลิป ขายอยู่พุ่นนั่นซื้อ ขายน้าน่ะแสนห้ามาซื้ออยู่พี่แสนสี่นี่เหลือหันน่ะมันไปใช้ตัวตัวหมื่นน่ะแม่นบ่ข้อยเอาให้พ่อบ้าน
ค่าเฮ็ดค่าเซ็นเนาะมันต้องมีอยู่แล้ว
แม่นเซ็นอยู่พุ่นนั่นสามพันสามพันห้า
ต้องมันต้องมีอยู่แล้วการซื้อขายดิน
มาเซ็นอยู่พี่นั่นคนละสองพันกับผู้ซื้อ
อืม
แต่เหลือหันแหละเอาให้
ไปน้องของท่านน่ะเด้
ปลาบุญน่ะพันหนึ่งก็เอาให้ทุ่มเขาอันบาลอยน่ะก็พันหนึ่งเอ้ยน้องให้เขาปันกัน
อืมป้าบุญเราก็บ่ได้ว่าแนวใดเดะเราถามเราเมื่อวาน
แม่นหักหักเว้าให้ฟังว่าบ่เข้าใจว่า FC ว่าว่าคอยหนีอันปากเสือพ่อแค่แต่เงินค้ำน่ะว่ากินขายให้ขายนาเบิดเกลี้ยง
ว่าเมื่อวานนี่ไปพ้อเพิ่นอยู่บ้านนั้น
ขายมามาซื้ออยู่นี่ฮะเด็กชูเจ้าไปถ่ายเบิ่งโลดฮะเด็ก
ไปพ้อเพิ่นอยู่บ้านนาลายเพิ่นถามว่าอ่าน้องแดงจะขายนาอีกได้
ใบข่อยก็เอาให้เจ้าเบิ่งเด้มือนั้น ข่อยยังบ่ได้กินหยังของไผใด
ขายก็ขายเราอะ สิว่าหยังเราอะ
แม่น
มันแนวกันแน่เราอะ
แม่นแม่น
มันขาดกันน่ะ
แล้วก็บ่ได้ช่อนะ
เออ
แล้วบ่ได้สอบบ่ได้ยาก
อยาก
อืม
ยากนำพัวน้องแดงกับนำ FC ว่าว่าข่อยนี่ เป็นคนร้ายข่อยก็อ่านคือกันคอมเมนต์น่ะ
ผัวผัวเราว่าเต็งแล้วว่าข่อยรักเอาเงินเอาคำเราแต่เขารักตอนนั้นเราบ่เคยให้เงินจุกข่อย
ว่าลักเอาเงินว่าเป็นคนร้าย ก็ยอมเป็นคนร้ายข่อยน่ะ
ตอนนั้นเราแบบว่าเรานั่นนี่มาแต่งมาแปลงนี่แบบว่าเฮ็ดแบบถูกต้องคักแน่อยู่บ่เราเฮ็ดถูกคักแน่อยู่บ่
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็ร้าย เฮ็ดกะกินดองเขาแต่กินดองถูกต้องมันหักไผบ่ได้เซ็นเอ้ยน้องเราก็บ่ได้หัก
และใบสมรสและ
แล้วคนบ่มีสัญชาติ
บ่ได้มี
ลายโป้ผัวเมียมีบ่
บ่มี
บ่
แสดงว่าหย่ากันนี่บ่ได้ผิดกฎหมายนี่เนาะ
บ่ได้ผิดกฎหมาย
บ่ได้ผิด
ซ้ำผู้บ่าวผู้สาวชาวอยู่นำกันซื่อๆเนาะ
แต่ง
ของไอ้น้องเราบ่ได้หับเสร็จ
แม่น
โอ
เอ้ยน้องเราบ่ได้หัก
อ๋อ้
แสดงว่าน้องแดงมีสิทธิ์เอาผัวได้นี่บ่ผิดกฎหมายถ้าเอาผู้ใหม่ก็
อ่า ก็ ก็เด้อก็เขาพ่อบ้านนี่สิบ่เฮ็ดนั่นมันเฮ็ดบ้านเขาถามแล้วจะเฮ็ดบ่ทางนั้นว่าบ่เฮ็ดบ่ข่อยบ่ได้เซ็นรับได้ลาวว่าพี่น้องมานำกันน่ะ
บ่เฮ็ดบ่ฮับ
อ่
เขาบ่ฮับเราอะ
อ๋อ คนที่มานำลาว
า
เออ
แม่น
คนที่
เราว่าคนคนบ่มีสัญชาติเราอะคันว่าพี่น้องก็เดี๋ยวหากะโผล่มานี่เราอะแต่เก่าก็บ่เคยเห็น
คนบ่มีสัญชาติ เราหันสัญชาติอเมริกาอะไรบ่มีข้ามห้องมาแหละเฮ็ดบ่ได้
แสดงว่า
ได้แล้วก็
ผู้บ่าวนางแดงบ่แม่นผัวซะ
แล้วก็ไปแจ้งเขตก็แจ้งว่ามาขอพักเสา
แจ้งเขตไปแจ้งพาเราไป
แจ้งก็แจ้งปักเป้า
เห็นว่าเราว่าว่าพาเราไปเมืองแม่นไปเมือง
แล้วก็ ไปเขต
ไปเขตแล้วไปเสนอเขาว่า
ไปแจ้งว่ามาอยู่มาเช่าหั่นนะ
นี่ให้มาพักเช้า
โอ
แล้วก็เอาเงิน้ให้เพิ่นกินน้ำกินไหนเล็กน้อย
ในเฮือนคอย
ก็บ่ได้เซ็นหยัง
ได้ครับแล้วเสียคนไปพักเฮือนตู้เวียงตู้เวียงก็ไปแจ้งแหละ
แม่นๆ
สิอยู่จากมือจากมือแม่นบอก
ไปแจ้งบ้านแล้ว
แม่น
เออ
ก็ไปแจ้งเขต
แจ้งบ้านแจ้งเขต
ก่อน
แจ้งหั้นแหละ
เออ
ถ้าแม่นว่าตามบ้านเฮาคือบ่าวเวียงมานอนนำคือเจ้ามานอนนำนี่นะคะข้อยก็แจ้งแต่บ้านแล้วก็แล้ว อันนี้เจ้าวัดคนต่างเขตต่างถิ่นเลยไปแจ้งเขต
เพราะว่ามามาเหิงเนาะ
แจ้งบ้าน แม่นบ้านก็ลงพาไปแจ้งเขต
อาทิตย์หนึ่งบ่เราเว้าอยู่นี่ว่าอาทิตย์หนึ่ง
เป็นเดือนพวก
โอ้ยจนที่ฮอดเดือนนี่แหละ
เออ
เดือน
ไม่แต่เฮาเกือบเฮาดำนาก็เป็นเกือบแล้ว
แม่มาแต่บ่ทันดำนาจนดำนาเนาะ
มา เออ
เนี่ยมันมันบ่ตรงกันแบบนี้เนาะคือเราคือเราเว้าในคลิปแบบว่าอาทิตย์เดียวเนาะ
อืม
โอ้ยบ่ได้ทิศเดียวแหละ
เออคือในอาทิตย์เดียวอะ
เฮ็ดเดียวนั่นได้แต่ตกกับแต่มาอยู่นั่นนี่ก็จะเป็นติด
อะ
ถึงจะได้มือน่ะ
แต่ตอนนั้นนะ
แม่น
ติดแล้วมาอยู่ เพื่อนเพิ่น
เอ่อ
หลังจากแต่งงานแล้วนะเด็ก
แต่งงานแล้วก็มาอยู่เด็กน้อยมาอยู่นี้
พอแต่งงานแล้วแล้วเขาก็บ่ได้เมื่อแล้ว
เขาก็บ่ได้เมื่อเราได้
โอ้
แล้วอะ
เป็นหยังจังฮู้น้องแดงเอาผัวฮู้นำน้องตุ๊กเด้อเนาะ
แม่นฮู้
แม่น
ค่อยๆฮู้นะ
แต่แต่แรกก็บ่ฮู้ซ้ำ
อ่าฉันบ่ฮู้เลย
เขาเขาผิดกันเลย
คงน้องตุ๊กอ่าเรื่องน้องเตที่ป้าผัวนี่แหละ
อ่า
ของก็ที่บ่ฮู้ก็ของเราบ่ได้ให้ถ่ายเราโทรไปฮอดให้ไปจ้าอันบ่าวบอสคน
ตอนนั้นเนาะ
เออ
บ่ให้ถ่ายแล้วเรามาบ่ถูกต้องแล้วเพิ่นเราเถียงว่าเรามาถูกต้องเราว่าแต่งดองเงินค้ำก็วางข้างใน
เราให้เขาชื่อเรา แล้วหากบ่ได้ถ่ายแต่หากเว้าลงชื่อ
อ่า
ก็แม่นเจ้ามีในโทรศัพท์หากเจ้าบ่ได้ส่ง
เว้าเว้าอ่าเว้าง่ายๆว่าซุมเฮาน่ะฮู้นำมันนั้นแล้วก็เว้าเรื่องในคลิป
ว่า
อ่า
เราบ่ให้เว้า
ว่าน้องแดงกับผัว
เอาไผเนาะแล้วถามใจอีครับตอนนั้นน้องตุ๊กว่าเอากับสุรินยานี่แหล้ว
เออ
เออจังได้ฮู้จังเรื่องมันจังฮู้ทั่วโลกเลยนะ
แม่น
ฮู้นำคนของเราหันคนของเราแล้วน้องตุ๊กเนาะ
แม่น
แม่น
เราเอามาอยู่นำดิ
เราเอามาเป็นลูกห่างแล้วล่ะว่า
อืม
อยู่ก็เป็นเดือนพุ่นเองเนาะเป็นเป็นทิศอีกหน่อยเป็นแบบนั้น
น้อยมาก็อยู่เฮิงเติบ
โอ้โดยโดย
ค่อยเป็นมือส่งอยู่เชโนเด้เมื่อกองดอง
เมื่อไปส่งก็น้องใครได้พามาส่ง
อ่ะมาสรุปแล้วก็เรื่อง
ฮอดเชโน ท่านจะอธิบายว่าไหน
คนโทรหานี่นั่นใดก็ให้
เออ
กระจ่างแจ้งเจ้าจังสิพอใจเนาะ
แม่
ให้จัก
คันว่ามันเบอร์ก็บ่ได้คลิปก็บ่เอาลงแล้วเราเว้าไปชื่อแล้วก็อยากให้จบกันซะบ่ให้อยากเอาลงอีกต่อไป
โอ้ให้แบบว่าบ่ให้ยืด
อ่าให้จบกันเท่านี้
ให้เราบ่ให้เราเว้าอีกนะ
ยาวต่อความเท็จเนาะ
แม่นบ่ให้เว้าอีก
เรื่อง
ให้จบกันซะอย่าต่อความยาวชาวความยืด
ให้เราจะมาถ่ายน้องแดงกันละมาโลด
มาก็อยากถ่ายก็มาถ่ายหักอย่าเอาลงไปแนวมันสิเสียหายถือไผก็บ่ดี ลูกหลานทุกข่อยมาอยู่นำข่อยก็หักก็แพงข่อยบ่เคย
แม่น
เราก็มาอยู่พี่ก็สองปีแล้วเนาะ
ข่มขู่ แม่น
สมมุติ
สองปีปลายเด้
ทุกข่อยอยู่แต่ทุกข่อยก็บ่ค่อยมีปัญหาหยังใด
มัน มัน มันบ่แม่นความจริงมันเสีย
ทาง
อยากไปไสก็ไป
หายผู้นี้เนาะผู้มันถูกกันหมู่เว้านี้
แม่น โยว่าว่าบังคับข่มเหงไปไสก็บ่ได้ไปเงินก็บ่มีแต่เพิ่นจับเพิ่นว่า
อ่ะโดยโดยสักข้อยก็
มีแต่ว่าข่อยกิน
เรื่องนี้ก็สิประมาณนี้ละข้อยก็ เจ้าก็ยังบ่ฮู้ความจริงเนาะ
แม่น
โดยโดยต้องรอเบิ่งช่วงบ่ายๆเนาะเอาดูคลิปแล้วบ่เวียงเลยเอาพี่น้องก็คือแบบที่ อ่าน้องแดงเว้าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะความในความจริงเฮาก็บ่ฮู้รายละเอียดแต่ว่าเฮาก็มาถ่ายให้ FC ได้เบิ่งได้ฟังนํกันเด้อพี่น้องเนาะอันนี้ก็บ่ได้ต่อต้านหรือว่าเว้ากับผู้นั้นผู้นี้เด้อบ่วัดกับพี่น้องนะพี่น้องเอ้ยเฮาก็เพื่อให้ ความยุติธรรมให้ FC พิจารณาเรื่องใดก็ได้ ความจริงแบบใดก็แล้วแต่มันสิเป็นไปพี่น้องเอ้ยนี่น้องแดงจะสัมภาษณ์บาจ้อยอยู่หรือบาจ้อยวะ
เว้าไปเรื่อยว่าน้องแดงเราอยากให้ที่ว่า.